Hi everyone เพิ่งกลับมาจากข้างนอกว่าโคตรหนาวอ่ะ หนาวจนแบบมือแตกคือดูอะมือนี่แตก มือนี่แห้งไปหมดเลยอ่ะ คือแตกจริงๆ อันนี้พูดจริงๆแบบแตกจริงๆกระจกข้างหลัง เพิ่งกลับมาจากข้างนอก ไปกินก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์มา ดูหน้าสิ <laughs> เออ จะมาพูดเรื่องอะไรนะ ความรักต่างวัยจะถอดถุงเท้าก่อน ความรักต่างวัย เห็นกำลังแบบฮิตฮอตมากเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ เอาจริงๆนะ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ ที่ผู้ชายจะชอบผู้หญิงที่อายุเยอะกว่า อันนี้จริงนะ อันนี้แบบจริงๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าบางทีอ่ะผู้หญิงที่อายุมากกว่าเขาก็ดูอบอุ่นกว่าอะไรอย่างเงี้ย คนก็เลยจะชอบ แล้วก็เราก็เป็นคนหนึ่งที่ห่างจากแฟน ห่างจากสามี 30 ปี ก็ห่างมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบปกติที่ผู้ชายแก่กว่า แล้วก็ผู้หญิงเด็กกว่า แต่จริงๆโลกนี้มันเปลี่ยน โลกมันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วเธอ โลกมันเปลี่ยนแล้ว ทุกวันนี้ผู้ชายอายุน้อย ผู้หญิงอายุมาก ก็มีอ่ะ มีถมเถ มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะ มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์จริงๆ ของคนบางทีบ้านนอกก็มีอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจปะคือมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่แปลกเขารักกันเขาอยู่ด้วยกันเขา happy ที่อยู่ด้วยกันเข้าใจกันและกันเข้าผู้ใหญ่บางคนน่ะเขาเข้าใจว่าเออเขาก็ต้องโตเขาก็ต้องมีชีวิตเขาก็ต้องใช้ชีวิตเนี่ยนี่เขาก็เข้าใจหมายถึงว่าเขาผ่านมาแล้วเขาก็รู้แหละวัยนี้เขาต้องการอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาก็เข้าใจกันและกันอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีบางคนก็ไม่ได้เข้าใจกันขนาดนั้นเขาก็ต้องปรับเปลี่ยนปรับตัวไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะก็เลยคิดว่าคนที่อายุเยอะมันต่างกันมันไม่ได้เป็นเรื่องแปลกเลยอ่ะอันนี้จริงๆนะไม่ได้เป็นเรื่องแปลกเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติของคนทุกคนแสงไม่มีเดินกลับที่เดิมดีกว่าไหม <laughs> มันเป็นเรื่องปกติใครรักใครอยู่ด้วยกันมันก็ขึ้นอยู่กับที่คนสองคนอันนี้จริงๆคือไม่เห็นเป็นเรื่องแปลกเลยพี่ก็ห่างกับแฟนต้อง30 ปีที่แบบผู้ชายเด็กกว่าผู้หญิงแก่กว่าผู้ชายบางคนชอบผู้หญิงที่โตกว่าอันนี้เป็นเรื่องปกติก็เหมือนเราก็เป็นคนที่ชอบผู้ชายที่แก่กว่าอันนี้จริงนะไม่ชอบผู้ชายที่เด็กกว่าแล้วชอบคนที่คำว่าแก่กว่าคือต้องมีเขาเรียกว่าอะไรมีสถานะแบบเป็นผู้นำมีความรู้มีความคิดมีความชอบคนที่แบบคิดในการที่มันไกลๆอะไรไม่ชอบคนที่มาแบบเล่นๆหัวๆอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบคนคิดทำงานขยันอะไรเงี้ยผู้ชายนะถ้ามีผู้หญิงบอกว่า ทำงาน เก็บเงิน เขาต้องการสื่อหมายถึงว่า คุณยังไม่ใช่ผู้นำเขาตอนนี้ <laughs> หมายถึงว่าใครที่ไม่มีอะไรเลย แต่ช่วยกันมาหากินขยันหาไปด้วยกัน ขยันหาให้เมียบอกเลยนะ ถ้าเป็นแฟน ถ้าเป็นอะไร เป็นแฟนผู้ชาย เป็นแฟนกันหาให้ผู้หญิงนะ ถ้าผู้หญิงดีอ่ะมันก็จะพากันดีไปเรื่อยๆ ดีกันไปอะไรอย่างเงี้ย จริงๆการที่รักต่างวัยมันก็ไม่ได้แปลกหรอก มันอยู่ที่ว่าการแสดงของแต่ละคนอะไรเงี้ย แฟนเราก็ เขาก็อายุมากกว่าเราเยอะเหมือนกันนะ30 ปีก็มีความแตกต่างมี คนเรามันก็ต้องทะเลาะกันบ้างแหละ เรื่องแบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายยังไงมันก็ได้อยู่ด้วยกันอยู่ดีอะไรเงี้ย แสงไม่มีเลยฮะ แสงจากหัวเตียงพอได้ปะ สีไหมสีไม่ไหวเลยอะสีไม่ไหวจริงๆ ก็ลองคอมเมนต์ดูดิว่าห่างกันกับแฟนกันกี่ปี ส่วนมากอะคนบางคนอะคบเป็นรุ่นเพื่อนกัน ก็จะไม่ค่อยแบบ มั่นคงเท่าไหร่ แต่จะมีบางคู่ที่เรียนมาด้วยกันคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนสมัยนั้น แล้วรู้จักนิสัยใจคอกันไลฟ์สไตล์คล้ายๆกัน ก็จะคบกันมาจนได้แต่งงานกัน แต่ส่วนมากวัยที่มันห่างอะมันจะดีกว่า ห่างก็ไม่ใช่ว่าห่างกันเกินไป อาจจะมีนะแบบเหมือนกับฝรั่งคนนึงเด็กกว่ารุ่นหลานเลย แต่ชอบผู้หญิงแบบรุ่นแบบรุ่นยายเลยก็มี มันก็เป็นความชอบส่วนตัวของแต่ละคน อันนี้จริงๆ ถามว่าทำไมเราไม่ไปเอาคนหล่อๆเราก็อยากได้นะคนหล่อๆอะไรอย่างเงี้ยแต่หล่อแล้วต้องมานั่งปวดหัวนั่งตามนั่งแบบเช็คเขาเรียกว่า คนยิ่งหล่อเขาก็ยิ่งมีเสน่ห์ไม่ใช่มีเสน่ห์กับเราอย่างเดียวก็จะมีผู้หญิงที่เข้ามาใช่ไหมล่ะ หน้าตาดีหล่อก็ขี้เกียจตามเอาจริงๆขี้เกียจตามหามันไปหาคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยอันนี้พูดความจริงนะ แต่ถามว่าเอาธรรมดาธรรมดาอยู่ไปแล้ว ดูแลเรารักเราพี่อะเลือกคนที่รักพี่พี่ไม่ได้เลือกคนที่พี่รัก <laughs> จริงๆอันนี้พี่พูดจริงๆนะแฟนพี่ที่อยู่ทุกวันเนี้ยจะคบกันมาเกือบ5 ปี แต่คิดว่าคงจะอยู่กัน10 ปีแหละจนกว่าเขาจะไม่อยู่กับพี่อ่ะพี่เองคิดว่า พี่เลือกคนที่เรารัก เลือกคนที่รักเราอ่ะเขาจะทำอะไรให้เรามากกว่า แล้วพอเราอยู่กับเขาเขาดีกับเรานั่นนี่เราก็รักเขาเพราะเขาดีกับเราเราก็เห็นแบบเขาเห็นคุณค่าของเขาอ่ะเราก็จะรักเขาอะไรเงี้ยเราเลยไม่รู้สึกพี่เลยรู้สึกว่าพี่ไม่เลือกคนที่พี่รักเพราะเมื่อไหร่ที่พี่เลือกคนที่พี่รักพี่มักจะเสียใจตลอด อันนี้จริง เธอจริงมากๆเวลาพี่เลือกคนที่พี่รักพี่มักจะเสียใจตลอดแต่พี่เลือกคนที่รักพี่เหมือนแฟนพี่อ่ะเขารักพี่นะเขาทำให้นั่นนี่เขาทำให้พี่เห็นว่า เขาพยายามทำเพื่อเรา มันทำให้รู้สึกว่าฉันรักเขา ตรงที่เขาพยายามทำให้ฉันรัก แต่ถามว่าคนที่ใช่ อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆเขาก็รัก คนที่ใช่กับคนที่เราเลือกมันต่างกันมากเลยคำว่าใช่นี่คือยังไง ถามว่าสเปคพี่พี่ชอบยังไง ถ้าเป็นชาวต่างชาติ ก็จะอีกแบบหนึ่งถ้าเป็นคนไทยก็จะอีกแบบนึงถ้าเป็นคนไทย พี่ก็จะชอบแบบไทยเลย ก็เข้มหน้าตาไม่ได้แบบโหหล่อเหลาไม่ต้องแบบผิว คือไม่ดำเท่าไหร่ เป็นคนผิวแทนๆเออแบบไทยๆเลย แต่ถ้าเป็นฝรั่ง ก็จะแบบเออยังไงก็ได้ว่าแต่ เป็นมิตรแล้วก็ดูใจดีเหรอเลือกไม่น่าดูตรึงเครียดอยู่ตลอดเวลา <laughs> พี่ก็ไม่ชอบคนที่มันเครียดตลอดเวลาเพราะพี่ก็เครียดพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ พี่ก็เลยรู้สึกว่าสเปคมันก็ไม่ได้มีมันอยู่ที่นิสัยใจคอกันมากกว่า จงเลือกคนที่รักเราโอเค พี่บอกอะสอนนะสอนนะจงเลือกคนที่รักเราเขาทำให้เรารักอะเขาจะดีกับเราอย่างเสมอต้นเสมอปลายแต่ถ้าเราเลือกคนที่เรารักแต่เราไม่รู้อะ เรารักเขาแต่เขาไม่ได้รักเรา มันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่แบบ พี่บอกเลยว่า มันเป็นเรื่องแปลกอะ แปลกมากๆว่าทำไมอะเวลาเรารักใครสักคนเรามักจะผิดหวังกับคนคนนั้น เพราะคนนั้นเขาไม่ได้รักเรา แต่เมื่อไหร่ที่เราเลือกคนที่เขาอะรักเราอะเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้เรารักเขา <laughs> สวยอะ <laughs> ต้องเอาวิดีโอเนาะดูสวยไปเลยนะ จริงๆ พี่อะเลือกคนที่พี่ เลือกคิดว่าเฮ้ยเขาพยายามทำให้เรารักได้ จนรู้สึกว่าเออสิ่งที่พี่เคยเลือกมาตั้งแต่วัยรุ่นนี่คือยังไง ฉันเลือกแต่เขารักแต่เขาเสียน้ำตาให้เขารักเขามากนั่นนี่นี่น้ำตาจะไหล <laughs> ก็คือแบบทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออจงเลือกคนที่รักเราอะดีกว่า เพราะยังไง แต่คำว่ายังไงยังไงที่การว่าเลือกคนที่รักเราแต่เราก็ต้องรู้สึกว่าเออเราชอบในตัวเขาด้วย ไม่ใช่ว่าให้เขาทำอยู่ฝ่ายเดียวแต่ตัวเองแบบไม่ได้รักเขาเลย แล้วก็ไปรักคนอื่นแทนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังไงไงอยู่ใช่ปะก็เลือกแบบที่มัน match กันหน่อยแต่ถามว่าคนที่ใช่อ่ะมันไม่มีหรอกบนโลกนี้อ่ะ ใช่นี่คือตรงตามสเปคหล่อรวยสายเปย์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ มันไม่มีความแบบ perfect ไปทุกอย่างหรอกมันอยู่ที่การปรับตัวเข้าหากัน ถ้ามี perfect ขนาดนั้นน่ะ คงไม่ต้องเกิดมาใช้ชีวิตหรอก จริงๆ <laughs> ใช่ปะพี่พูดถูกไหมถ้ามัน perfect แบบ อยากรู้ว่าใครเป็นคู่ที่ perfect แม้แต่ดารารักกันก็ยังเลิกกันเลยใช่ปะล่ะมันก็มีรักมีเลิกเป็นเรื่องปกติมันต้องเสียใจพี่ยังคิดเลยว่าเฮ้ยถ้าสักวันหนึ่งเราต้องแบบเลิกกับแฟนเราจริงๆอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกไงทุกคนก็เสียใจถูกไหมแต่ในความเสียใจเราก็ต้องเดินหน้าต่อไปมันก็ต้องใช้ชีวิตกันไปอะไรเงี้ยคือจริงๆอ่ะมันอยู่ที่ว่าทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุด โอเค ก็นี่แหละ ไม่แปลกหรอก คนที่รักต่างวัยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้มีความแปลกอะไรเลยฮะ มันก็เป็นเรื่องปกติที่อายุห่างกันมาก มันก็อยู่ที่คนสองคนที่เราจะเลือก แต่พี่แนะนำว่าควรเลือกคนที่เขารักเรา และทำให้เราเห็นว่าเขาน่ะ เห็นเรามีคุณค่า รักเราทะนุถนอมเราทำให้เราอะไรเงี้ย แต่จริงๆพี่กับแฟนเนี่ยก็ไม่เคยมีปากเสียงกันเหมือนกันนะ แบบก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆบางทีมันแบบความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันอะไร มันเป็นทุกคู่แหละ ที่จะมีปัญหาบ้าง แต่ก็ควรแบบเขาเรียกว่าก็ปรับความเข้าใจกันไปอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ มันเป็นเรื่องปกติ คนเราไม่มีใครหรอกรักกัน ลิ้นกับฟันมันก็ยังกัดเลย ลิ้นกับฟันอยู่ด้วยกัน อยู่ดีเคี้ยวข้าวไปไง อยู่ดีก็กัดลิ้นตัวเองซะงั้น <laughs> ก็นั่นแหละ ก็เหมือนกัน คู่กันมันก็ต้องมีการกัดกันบ้างอะไรมันก็มีมิลงรอยกันบ้าง นั่นแหละ เอ้ย ไม่มีเรื่องแปลกตรงไหนเลยอะ อายุต่างกัน ก็ไม่ใช่ว่าจะรักกันไม่ได้ใช่ไหมอยู่ที่เรารักกัน โอเค ไปละ บ๊ายบาย